วันคเณศจตุรถี ฤกษ์ดีฤกษ์มงคล บูชาสักการะพระพิฆเนศ ถือเป็นวันที่นิยมอย่างมาก เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่พระองค์จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อประทานพรแก่ผู้ศรัทธา เป็นเทศกาลในศาสนาฮินดูที่เฉลิมฉลองการประสูติของพระพิฆเนศ ตรงกันในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน ตามปฏิทินเกรกอเรีย พิธีกรรมเด่นของคเณศจตุรถีคือการสร้างเทวรูปพระพิฆเนศด้วยดินเหนียว แล้วนำมาประดิษฐานในอาคารบ้านเรือนองค์กร หรือในสถานที่สาธารณะบนฐานที่สูงใหญ่ พิธีกรรมนี้จะประกอบด้วยการสวดบทสวดในพระเวท คัมภีร์ฮินดูอื่นๆ การอดอาหาร การแจกจ่ายจากพิธีสวดจากบนพิธีสู่ชุมชน รวมถึงขนมอย่างขนมโมทกะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นขนมที่ทรงโปรดของพระพิฆเนศ เทศกาลนี้ถือเป็นการเฉลิมฉลองพระพิฆเนศ ซึ่งชาวฮินดูเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการขจัดปัดเป่าอุปสรรค รวมทั้งเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาและความเฉลียวฉลาด